สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่จะมาพูดถึงความคืบหน้าของซีรีส์ยอดนิยมนะครับ I Hate You I Love You EP4 นะครับ ซึ่งหลังจากที่นาดาวเนี่ยไม่ได้ฉาย EP4 มานานนะครับ ผมไปอ่านโพสต์ของนาดาวมานะครับ เขาก็บอกว่า ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะเลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะฉายเมื่อไหร่นะครับ จนล่าสุดนะครับ โพสต์ล่าสุดเนี่ยเขาออกมาประกาศแล้วนะครับว่า EP4 เนี่ยจะฉายในวันที่ 7 มกราคมนะครับผมปีหน้านะครับ โอ้โหแบบ ผมก็รอตั้งนานว่าเมื่อไหร่จะมานะครับ แล้ว หลังจากที่เพจ I hate you I love you series เนี่ยโพสต์นี้ไปวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ก็มีแชร์ไปประมาณ 12,091 ครั้งนะครับ แล้วคนคอมเมนต์ประมาณ 3,500 คอมเมนต์นะครับ เยอะมากๆ ถือว่าโคตรเยอะมากครับ โอ้โหแบบแค่ไม่กี่วันน่ะ แสดงว่าซีรีส์นี้นี่แบบคนรอดูเยอะมากๆนะฮะ แล้วผมก็เลยลองลงไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็มีคอมเมนต์ตลกๆ ผมแค่ไม่อ่านนะครับ ก็บางก็เขียนว่านานะไปเกิดใหม่แล้วนานขนาดนี้นะ <laughs> ฮาดีนะ แล้วก็มีอีกระเป๋าคลอดพอดีนะครับ ก็คือส้มๆนะครับ ที่บอกว่าท้องอะนะแต่บางคนนะครับเขาก็บอกว่า โอเคเข้าใจได้คนทำก็คงอยากฉายคนดูก็อยากดูรักแล้วรอได้นะครับ บางคนนะครับเขาก็เอารูปนานะไปทำเป็นแบบว่าอืดนะครับ <laughs> ก็ตลกดีนะครับ ลืมชั้นกันยังคะนี่นานะเองอืดแล้วนะ ตลกดีนะ ซึ่งถ้าใครคิดว่ามันนานไปหรือว่าใครที่รอได้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์ให้ผมอ่านหน่อยนะครับ ว่าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงนะครับผมคือหนังเรื่องนี้นะ ผมว่านะผู้กำกับเนี่ย เล่นกับคนดูได้แบบสุดๆเลยอะ คือตอนแรกอะตอนที่ดู EP 3 จบอะครับ มันจะมี teaser ไปตอน 4 ใช่ปะ มันก็ทำเหมือนกับว่าไอเนี่ยกำลังคุยกับนานะใช่ปะผมว่าหลายๆคนก็ต้องคิดนะว่าเอ๊ะหรือว่าไอชอบนานะหรือเปล่า แต่พอมีแบบว่า teaser EP 4 มาก็คือแบบก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วเราว่าไอน่าจะชอบซอน คือแบบโอ้โหแบบแค่การตัดต่อนิดเดียวอะ ทำให้แบบเราแบบไขว้เขวแล้วอะโอ้โหแบบผู้กำกับเรื่องนี้นี่สุดจริงๆนะจะทำให้คนดูแบบงงไปถึงไหนนะครับผม ระหว่างที่รอนะครับ ก็ไปลองดู EP 1 2 3 นะครับ จากทาง line TV ก่อนนะครับ ไปประมวลกันครับว่าใครคือฆาตกรนะครับ หรือว่าจะมาร่วมกันวิเคราะห์ไปกับผมนะครับ ก็ดูในลิงก์ได้เลยนะครับ มีวิเคราะห์หนังตอน 2 กับตอน 3 ไว้นะครับ ก็รอไปดูด้วยกันนะครับ 7 มกราคมปีหน้านะครับ และสุดท้ายนะครับ ผมล่าสุดที่ผมบอกว่าเนี่ยน้ำหอมน่าจะเป็นฆาตกรนะ ผมว่าไม่ใช่ละ เปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้ว ผมว่าน้ำหอมไม่ใช่ฆาตกรแล้ว แรงจูงใจมันยังไม่มีนะครับ แต่ฆาตกรก็เป็นใครผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ผมว่าน้ำหอมอ่ะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไม่น่าเป็นฆาตกรนะครับ ไปละคลิปนี้ สวัสดีครับ